โรคระบาด เป็นเรื่องที่เราต้องช่วยกันทุกฝ่ายนะครับกระทรวงสาธารณสุขเป็นหลักในการที่จะ ใช้ วิชาความรู้ในการที่จะควบคุมโรคระบาดได้อย่างเต็มที่ แต่พี่น้องประชาชนจะเข้าใจได้นะครับว่าโรคระบาดเนี่ยถ้าเราได้รับความร่วมมือนะครับและมีความเข้าใจถึงการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อในโรคระบาด และปฏิบัติตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุข ผมคิดว่าเราผ่านประสบการณ์ ที่ประสบความสำเร็จมาด้วยกันนะครับตั้งแต่ระลอกแรกนะครับระลอกที่2ระลอกนี้เป็นระลอกสถานบันเทิงที่มีสถานการณ์ผู้ติดเชื้อที่มีจำนวนสูงขึ้นโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานคร ผมมั่นใจนะครับว่า กระทรวงสาธารณสุขยังสามารถที่จะ ออกมาตรการนะครับและตามสอบสวนโรคให้เร็วทัน แต่อย่างไรก็ตามเราจะทำดีหรือทำเร็วทันแค่ไหน ถ้าไม่ได้เกิดจากความร่วมมือของพี่น้องประชาชนในการรักษามาตรการไม่ว่าจะเป็นมาตรการ3มาตรการหลัก นะครับก็คือการสวมหน้ากาก ล้างมือบ่อยๆเว้นระยะห่างนะครับถ้าเราร่วมมือกันแบบนี้เรามั่นใจได้ว่ากระทรวงสาธารณสุขจะรักษาและควบคุมการแพร่ระบาดใน ระลอกที่3นี้ได้อย่าง ประสบความสำเร็จเหมือนครั้งที่1กับครั้งที่2